ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆชาว Socialcam ไอ้ชาวโช Socialcam นะคะ แล้วก็ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ลดน้ำหนักมาแนะนำต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวผิวขาวนะคะ ว่าแต่ละตัว เวลาทานเนี่ย ทานยังไงถึงให้ถูกวิธี แล้วก็ทานอย่างเหมาะสมนะคะ อย่างแรกจะมีตัว ID นะคะ ตัว ID Slender ตัวนี้นะคะ มีตัวนี้นะคะ ตัว 24 ตัวนี้นะคะ มีตัว i a c a n a t i n นะคะ มีตัว i p a c นะคะ ตัว 7 Day นะจ๊ะ ตัวหัวเดียนะคะ ตัว Raspberry Ketone นะคะ ผลิตภัณฑ์เราจะเป็นตัวนี้นะคะ บางคนชอบเข้าใจว่า Raspberry จะมีแค่ตัวเดียวนะคะ ของผลิตภัณฑ์เราจะเป็นตัวโลโก้ตัวนี้นะคะ สีเขียว แล้วก็ตัว African SX นะคะ นี่คร่าวๆ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นตัวโดดๆเลยก็เป็นตัวไอกลูตาไทโอน นะคะ ก็วิธีทานเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาต่างๆ เวลาวิธีทานเนี่ยแต่ละคน ถึงแนะนำว่าให้ทานเนี่ยจะต่างเซตกันไป เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีกลไกหน้าที่กลไกการทำงานที่แตกต่างกัน แล้วก็สาเหตุวิธีทานของแต่ละคนก็ต่างกัน ในตัวเนี้ย จะมีแยกกันไป จะมีตัวปรับสมดุลในร่างกาย อย่างแรกเขาจะช่วยลดความอยากอาหาร แล้วก็ช่วยรับสมดุลเนี่ยในระดับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ยับยั้งการสะสมในของไขมันใหม่เนี่ยค่ะ ที่เราทานในแต่ละวัน แล้วก็ช่วยดักจับ ไออาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย พวกแป้งน้ำตาลต่างๆในแต่ละวันด้วย แล้วก็ดึงไขมันเก่าเนี่ยที่สะสมเนี่ยออกมาใช้ด้วยค่ะ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่น แล้วก็จะมีเร่งช่วยเกี่ยวกับเร่งการเผาผลาญ ช่วยกระจัดเซลลูไลท์ แล้วก็ลดกระชับสัดส่วนนะคะ อย่างถูกต้อง แล้วก็ช่วยลดหน้าท้อง ลดต้นแขน ลดต้นขา แล้วก็ไร้สารตกค้างนะคะ ว่าไม่ใช่ยา แล้วก็จะมีตัวดีท็อกซ์ขจัดสารพิษ แล้วก็สารตกค้างด้วยค่ะ แล้วก็ พอลดน้ำหนักเนี่ย เราก็จะไม่เหี่ยวไม่โทรมด้วย แล้วก็ปริมาณที่เขาทานเนี่ยก็จะมีอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสม มีสินค้าทั้งมีอย.ในไทย แล้วก็มีสินค้าทั้งนำเข้า อยู่ที่ตามความเหมาะสม แล้วก็ลูกค้าก็จะมีวิธีทาน แตกต่างกันไปอะค่ะ ตามความเหมาะสม แล้วก็แต่ละบุคคล ก็เวลาจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็ควรจะแนะนำว่าเรามีปัญหาจุดไหน เขาจะได้สามารถแนะนำถูกค่ะ อย่างตัวเบนจะได้แนะนำถูกได้ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีปัญหาอ้วนสะสม อ้วนมานาน หรือว่าเป็นคนไขมันคลอด ไขมันพอก หรือว่าอ้วนจากการหลังคลอดอะค่ะ หรือว่าเป็นคนที่ดื้อยามากๆ ดื้อยามาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากระบบการเผาผลาญช้า อ้วนอ้วนมานานแค่ไหนเนี่ยก็สามารถลดได้หรือว่าเป็นคนที่ทานจุกทานจิกจนทำให้น้ำหนักโตขึ้น ก็สามารถลดได้นะคะ อยู่ที่ว่า จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ลดน้ำหนักได้เห็นผลจริงแล้วก็น้ำหนักผลได้เห็นผลไวค่ะแล้วก็ ไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่ามันไม่ใช่ยานะคะแล้วก็ไม่กดประสาทด้วยแล้วก็ไม่มึนหัวไม่ใจสั่นเมื่อหยุดทานก็จะไม่กลับมาโยโย่ด้วย แล้วก็สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยหรือว่าผู้มีโรคประจำตัวหรือว่าสตรีมีครรภ์หรือว่าคนที่กำลังให้นมบุตรอยู่ค่ะก็ยังไม่ควรจะรับประทานนะคะ อันนี้ก็คือวิธีแนะนำผลิตภัณฑ์คร่าวๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งคือตัวไอกูตาไทโอนนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวไอกูตาไทโอนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ของเขาเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับช่วยปรับไอเกี่ยวกับเวลาผิวคล้ำอะค่ะ ให้ตัวนี้มันจะทำให้กระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ ลดริ้วรอยจุดด่างดำด้วยค่ะ แล้วทำให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยทำให้เซลล์ผิวเนี่ย ทนต่อแสงแดดยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีมีลานินต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็ ฟื้นฟูผิวที่แบบบางคนที่ตากแดดนานๆเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูได้ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื่น แล้วก็ ไม่มีสารตกค้าง แล้วก็สามารถทานได้ต่อเนื่องอะค่ะเรื่อยๆ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.จ้ะ แล้วก็แนะนำว่าส่วนลูกค้าเนี่ยแต่ละคนเนี่ย การเห็นผลช้าเร็วเนี่ยต้องบอกอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดเราเป็นตรงๆอะค่ะเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเห็นผลไม่เท่ากัน เหมือนเวลาบางคนไม่สบายค่ะ เวลาไปหาหมอเนี่ย คนไข้ 4-5 คนไปหาหมอพร้อมกันทานยาตัวเดียวกัน ก็ยังหายไม่พร้อมกันก็ยังเป็นไปได้ เวลาทานบางคนเนี่ยอาจจะเห็นผลไว หรือว่าอาจจะเห็นผลช้าก็ แล้วแต่ร่างกายของบุคคลนะคะ ว่าแต่ละคนนี่ต่างกันไป แต่ว่าจะจัดเซตให้เหมาะสม แล้วก็ถูกต้องกับวิธีทานของบุคคลนั้นๆจะดีที่สุดค่ะ ก็คือบางคนอาจจะเป็น เซต I plus C คู่กับ IL หรือว่าตัวลาดอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นตัวบางคนอาจจะลดอยากจะแค่กระชับสัดส่วน อาจจะทานแค่แบบเป็นตัวไอคานาทีนอย่างเดียว เราก็จะสามารถแนะนำได้จะดีที่สุดค่ะ ก็คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทานเนี่ยส่วนมากเนี่ย คนจะชอบเหมือนกับว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าปกติตอนเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะว่าคนที่ทานอาหารตอนเช้าเนี่ยก็จะช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ได้ แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ได้ก็คือทานอาหารเป็นปกติเลย เราจะสตาร์ททานอาหารเสริมเนี่ยเป็นมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงเราก็ทานเป็นข้าวเป็นปกติก็ได้ แล้วค่อยทานตัวอาหารเสริมตัวเนี้ยช่วยเข้าไป ส่วนตอนเย็นบางคนก็ชอบคิดอีกว่าฉันไม่ทานอาหารเย็นฉันจะได้ไม่อ้วน จริงๆเป็นความคิดที่ผิด เพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าถ้าคุณหยุดทานอาหารมื้อเย็นเมื่อไหร่ ร่างกายจะจดจำการเผาผลาญแล้วก็หยุดการเผาผลาญทำให้คุณลดน้ำหนักยากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแนะนำว่ามื้อเย็นคุณควรจะทานเป็นอาหารที่แคลอรี่ต่ำๆอย่างเช่นปลานึ่งส้มตำปลาเส้น หรือว่าเป็นพวกนุ่มนึ่งต้มๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ ค่อยทานเป็นอาหารเสริม บางคนถามว่าแล้วถ้าหนูไม่ทานข้าวตอนเย็นล่ะ ถ้าไม่ทานข้าวตอนเย็นก็ไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริม เพราะว่ามันไม่มีสารอาหารที่เข้าไปดูดซึม หรือว่ามีไขมันใหม่ๆเข้ามา ก็คือไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมค่ะ แต่แนะนำว่าให้ควรจะทานข้าวเนี่ย หรือว่าทานอาหารเนี่ยในมื้อเย็นจะดีที่สุด เพราะว่าร่างกายจะได้ไม่หยุดการจดจำการเผาผลาญนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ ในทาง LINE นะคะ LINE Benzy 23 BENZZEY 23 นะจ๊ะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่ 084 669 7896 นะคะ 084 669 7896 นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำจ้ะแล้วก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ราคาหน้ากล่องทุกตัวจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นตั้งแต่กล่องแรกเลย 750 บาทจ้ะ แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวนึงเป็นตัวที่แนะนำเพราะว่าทานดีมีอันนี้ไม่มีขายหาซื้อกันเองนะจ๊ะ ตามที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเป็นน้ำแอปเปิลออร์แกนิกสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลูกค้า หรือว่าคนส่วนมากเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการท้องผูก หรือว่าทานยามากๆเนี่ยทำให้เกิดอาการท้องผูกตัวนี้ช่วยได้เลยจ้ะ แล้วก็ วิธีทานเนี่ยก็ลองดูในใบนะจ๊ะมันจะมีบอกอยู่ มันจะช่วยเกี่ยวกับ ช่วยชะลอความแก่ด้วย ช่วยในระดับ ของแคลเซียม ช่วยปรับสมดุลน้ำหนัก แล้วก็ช่วยปรับระดับกรดนะคะ แล้วก็ช่วยในเร่งระบบการขับถ่ายให้เป็นปกติด้วย แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและโรคเกาต์นะคะกำจัดถุงนิ่วในไตแล้วก็ในถุงน้ำดีด้วยค่ะ หาซื้อได้ตามในซูเปอร์มาร์เก็ต ใกล้